บัดนี้เป็นวันที่10มกราคม2,568ซึ่งเป็นวันที่8ที่ข้าพเจ้านายวรัญยูสอนน้อยเฟ c บุ๊ o นูกเกอร์ดับันยูสอนน้อยรหัส065ขอถวายเสียสวดขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปรลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้างจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้เทินหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมานตาจักวาเลสุอัตตราคัชันตุเทวตาสัทธามังมุนิราชสสะสุนันตุสักขโมคคทงัง สเคกาเมเจรูเปคิริสิคระตะเตจันตะริเขวิมาเนทีเปรัเถจขาเมตะรุวนะนคะหะเนเคหวะวัตถุมหิเขตเตภูมิมาจายันตุเทวาชะละทกละวิสเมยะักขคันทัพพระนาคาตินทันตาสันติเกยังมูนิวะระวะจะนง สาธวเมสุนันตุธามัสสะวนากาโลอัยยามพัทันตาธามัสสะวนากาโลอยยามพัทันตาธามัสสะวนากาโลอยามพัทธันตาสองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สบทกราบพระรัตนตรยัยอาพระหังสัมมาสัมพุโทโธพระขวาพุทธังพระขวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพระวาตาธโมธรรมังนัมสามิสุปฏิปันโนพระวโตสาวกสังโฆสังคังนมามิ 4. บทสวนน้ำมัมำการสิทธิคาถา นโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนะปาทะพุทธังสรนังคัจฉามิธรรมังสรนังคัจฉามิสังฆังสรนังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสรนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสรนังคัจฉามิ ทุติยัมปีสังฆังสรนังคัจฉามิตติยังปีพุทธังสรนังคัจฉามิตติยังปีธรรมังสรนังคัจฉามิตติยังปีสังฆังฝรนังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคถานัตถิเมสรนังอัญญงพุทโธเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจาวชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญงธรรมโมเมสรนังวะลังเอเตนะสัจจาวชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัติเมสานางอัญยางสังโคเมสาวนางวรางเอเตนสะสัจจะวเชนะสโสติเมโหตุสัพพธาเจตบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเนสุตังเอกังสมย,ยังพระควาสักเกสุกวิหัลติกัปิลาวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิพิกุสตเตหิสัเพ,สเ,พสเพเว,วะ แลหันเตหิทัศหิจะโลกะทาตุหิตเทวตาเยปุเยนะสันนิปะติตาโหติภคอันตังทัศทัายะพิขุสังคัญจัอจกอาคัโถจตุนนางสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอตะทโหสิอะยังโหปะควาสกเกสุวิหารติกะปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตาพิขุสังเคนะสัททิงปัจจมัมัตเตหิตพิขุ สเตหิสเปหวะอะหรหันเตหิทัสสิจะโลกะทูหิเทะวะตาเยภูเยนสะสันนิปติตาโหติพระวัตังทัสสายะภิกขุสังคัจจาญานุณะมะยามปีเยนะพระควาเตนุป่าสังกะเมยยามะาอุปสังกะมิตวาพระคตโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสย,ยามาติ ตาทคโตาเทวตาเสยยาทาถาปิกนามาภารวะปุิโสสัมสัมมานชิตังวาพาหังปาปะสาวเลยยะปัสสาวิตังวาพาหังสัมมิตเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตาระหิตาภะวตโตพุตพละโตปาตุระหังสุ อัทโขตาเทวตาพระันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทัางอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขวโตสันตินเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมมาโยปวานาสมิงเทกวกายาสม,มาคตาอาคตามหาอิมังธรรมะธรรมะสม,มยังทักขิตาเยวะอปะราชิตาสังคดิ อัะโขอ,อัปปราเทวตาพระกตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตาตะระพิกโวะสัมมาสัมมาทัาหังสุจิตตังอัตโนชุก,กะมะกังสุสาวราทีวะเนตานิขะเหตวาอินท้าอุริยานิ้รขันติปันติตติ อัฏโคอปะอปะราเทวตาพระกมันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปฏิขังอินทขีลังโอหัดจากมะเชมาเตจากวันติสุทาวิมะลาจะกุมะตาสุทันตาสุโสนาคาติอัฏโคอปะราเทวตาพระกมันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสวนังคตาเสนเตขมิสันติ อัปายะภูมิปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันสติตีอัทธโขภะควาภิกขุอามันเตสิเยปูเยนะภิกขเวทัสสุโลกัะทาตุสุเทวตาสันนิปตติโหติตถาคาตาตถาคาตังทัศนายะภิกขุสังกันจะเยปิเตภิกขเวขอ,วอเหสูง อตีตมัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมพิภะวันภะวันตานังเอตตปะระมาเยวะเทวตาสันิปาติอเหสูงเสยยถาปิไมหังเอตตระหิเยปิเตภิกเขเวภวิสันติอะนาคตมัททานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเดสัมพิภะวันตานังเอตตาปะระมาเยวะเทวตา สันนิปตตสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตาวรหิอาจิกสามิภิกเเวเทวกายานางนามานิกิตตสิกิตายิสามิภิกเเวเทวกายานางนามาณิเทศส,สามิภิกเเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถะสาธุกังมณนสิกะโรธะ ภาสิสามีมติเอวามพันเตติโคเดพิขูพระควาโตปันจัโสโูงพระควาเอตัดเทววจัดสิโลกะมนุษย์กาสามิยัตถภูมมาตทัทส,สิตาเยสิตาคิริคัพลงังปหิตตาสามาหิตาปูปุปทูสีหาวะ สัล,ลีนาโลมาโลมะหังสาพิสามพุโนโอทาตามะนกสาสุทธาวิปปสันนะมะัมนาวิลาพินโยปัจจะสเตยตวาวณีกปิละวะตะัตเถตะโตอามาันตะยิสัทธาสาวเกสาสเนรเตเทวคายาปิกันตาเตวิชานาถพิโคโวเตจาอาตัปปะ มะการุงสุตตว,วาพุทธศาสนาสนังเตสามปาตุระหุยานางังอมนุสานะทัศนังอปเปเกสตามัทธคุงอัอสสัถางอาทะสะตาวิงสตางเอเกสัส,ะสะนังอมนุสานะมัทธสงอปเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสภาภุราอาหงุงตันจาัพังอภิญญายะวษววัคิตาวะวัคคิตา คิตะวานะจกักุมาตะโตอามันตยิสทาสาวเกสาสเนนละเตเท,ท,ทวกายาพิกาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปภัสโสาสัตสหัสสาวยขาภูม,มากาปิละวัดกาปิละวัฒวาอิทิมนโตชุติมนโตวันะวันโตยาสาสิโน โมทะมานาพิกามุงพิกุณังสามิติงวะนังชะสาหัสสาเหมะวตายกขานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยาสัชสิโนโมทะมานาพิกามุงพิกุณังสามิติงวะนางสาตะกิลาติสาหัสายกขานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโต ว, no ah วันนัวันโตยาสัสิโนโมธมานาภิกามุงพิกุนางสามิติงวะนางอิเจเดโสลาสสหัสสายยขานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัวันโตยาสัสิโนโมธมานาภิกามุงพิขุนางสามิติงวะนางเวสามิตาปัญจกสตายขานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัวันโตยาสัสิโนโมธมานาภิกามุงพิกุนางสามิติงวะนาง ภูมิโลโราชะคะอิกโกเวปุลสัสสนิเวสนางพินโยนางสัตตสัตสัหัส,สังยักานางปะลิรุปปาสติภูมิโลโราชค่ะอิกโกโสปาคะสามิติงวะนางปุริมัญจาทิสังราชาทัตตารถโถปัสสติคันทัพพานางอธิปติมหาราชายัสสิสโสปุตาปิตสัสสะบะฮโว อินทนามามหาพาลาอินทิมโตชุติมโตวันนาวันโตยาสัสิโนโมทมานาพิกามุงพิกุนางสาม,มิติงวนงางทักนันจาทิสังราชาวิรุภโผตัปภสษาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสิโสพุตตาปุตปุตตาปีตัสสะพระโวออินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยาสัตสิโนโมทมานาพิกามงพิคุณนางสามิติงวณังปาชิมันจะทิสังราชาวิบูปะโขปัสสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายาสัสิโสปุตตาปีตัสสะพระหโวอินทะมานาอินทะนามมหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยาสัสิโนโมทมานาพิกามงพิคุนางสามิติงวณังปุตตาอรัญจะทิสังราชากุเวโรตัดปัสสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายาาสัสสิโสปุตตาปิตัสาปะหะโวอินท,น,ทานามามหาปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิคุณังสมิติงมะนังปุริมาทิสังถัตตะวัโธทักิเนนะวิรุตโกปชิเมนะวิรูปโขปุเวโรอุตละังทิสังจัตตาโัตตารโเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทธล,ละมานาอ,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 อัดทางอัทางสงวะเนกาปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาศธามายาคุนเนนทุกเปนเนนทุกวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามมเศโถจะกินนุมันถูกินิมันถูกจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวัสุโตจะมาจะมาตา จะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนโลราชาชะโนสะโพอาคูปัญจสิขโขเจว,วะติมบรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพาสหาราชูพิโมทะมานาพิกามุงพิคุนางสามิติงวะนางอัทาคูอะทาคูนภสา,านาคาเวสาลาสหัตัด ชก,กาครรัมภลัสตะลาอาคูปาย,าป,ายาปายาคาสหายาติพิยามุนาทตะท,ะทะตะรัฐาจะอาคูนายายาสสิโนโเอลาวันโนมหานาโคโสปางค้าสม,มิติงวะนังเจนาค้าราเชสหัสหาสหารันติทิพาทิชาสังปักขิวิสุทธาจักจกูเวหายาสาเตวนะ มัชฌะปตตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภะยันตธานาคราชานมาสิสุปสุปัปนนโตเขมะมักาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสะระนะมังสุพุทธังิชิตาวชิระหัดเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตะโตว่า วาสวร์วัดเสเตอิทิมโตจะสิสนโนกาลกัญชามหาพิสมาอาสุราธาณเวขสาเวปาจิติสุจิติจปะปหาราโทนมุจีสหัสตันจาาปริปุตานางสเพเวโรจนะมกาสันนยหิตวาพระลิงเสนางราหุพัฒมุกป,ปาขมุงสะมโยธานิพัฒนเตพิคุนังสมิติงวะนาง อาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวาวัลุนาวาุนาเทวาโสโมจะยะสะสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสะสิโนทัิเต,เตทัสถากายาสเพนาน,านันาณตะว,วานิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันวันโตยสะสิโนโมทามานาพิกามุงพิุณังสามิตริงวนัง เวนทุจะเทวาสหรีจากอาสพมาจากทุทุเวยะมาจันทัสโสป,ปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรกิตาสุรยสิยสโสป,ปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตากขัตานิปุรกิตวาอาคูมันทะวะราหกะวสุนางวาสโวเศโทสังโกปาคาปุรินทะโททเสเตท,ทัสถากายา สัมเพานานตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตวันตะวันโตยาสิโนโมทามานาพิกามุงพิกุนางสาม,มิติงวันนางปะทาโขสหภูเทว,วาละมัคิสิกขาลิวะอริตากาจะจโรชาจะอุม,มาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมมาจะอจจุตาจะอนเนชกาสุเรยะรุจิลาอาโคอาโค วาสาวะเนสิโนเทเสเตตะสถากายาสเพนานตตะวัน,นิโนอิทิมโตชุติมโตวันวันโตยาสสิโนโธธัมมานาภิกามุงภูมินางสามิติงวนงางสมานามหาสามานามานุษามมนุสุตมาคิดทาปัทูสิกาอาคูอาคูมะโนปัทูสิกาอัฐาคูหาละโยะ หาละโยเทวายเจะโรหิตะวาสิโนโปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนเ,เตเสเตทะสทากายาสเพนานะตะวันนิโนวิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นัาวันโตยาสสิโนโมทมานาพิกามุงพิกุน่งสมิติงวนังสุก,กาอารุมหาอรุณาอาคูเวขะณะนะสาจหาโอทา ตคไหยหาปาโมคขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามตาหาราคชามิสกาจายะยัสสิโนอทนัทนะยางอาคาปาชุนโนโยติสาอภิวสติอภิวสติทัศเสเตทัศถาขะยาสเพ,พนาตตะวาน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตจาสสิโนโมทัมานาพิกามุงพิกุลังสาพิติงวัานาังเขมิยาตุสิตายามา กาทกาจะยัสญาชัสัสิโนสัมพิตการามะเสฐาโชตินามาจะอาสาวะนิม,มานารตินโนอาคูอัาคูปารานิม,มิตาทาเสเตทัศถากา,าย,ยาสาเพนานตตะวานินโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกขุนังสัมพิติงวะนัง ัะเทเตเทวนิกายาสเพนานตะวันิโน,โนนามันวะเยนาอาคันชุงเยจัเยสะทิสาสหาปวุธธาชาติมขีลังโอหะติน,นะมะนาสวังทักเขมูคะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพราม,มาปะละมัตโตจะปุตัยทิมันโตสะสะหสันนังกุมารโรดิโสจะโสปาคะ สมิติงวันังสหัสพรม,มะโรกานังมหาพรมมาพิติพิติทติอุปปันโนชุติมันโตวิสาพิสมากายโยยาสสิโสทัเสธอิสราอาคูปัจเจก,กะวะสะวะติโนเตสัญจามัชโตอาคาหาวิโตปริวาริโตเตจะสัพเทอภิภันอภิก,กันเตสินเทเทเวสพัพหม,มเกมาระเสนาภิกามิ ปัสสะการสัตยัการหัสสะมันทิยังเอถัคันหักะพันทักถะราเคนะพันทะวัตถุโวสมัตาปาริวาเลถะมาวมมุลจิตถะโกติโกจินางอิติตัตะมหาเสนโนคันหาเสนาเปรยสิตปานินาตาละมาหัจจะสลรังกตวาเพระวังจัตถาปะวุโสเมโขทนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปันจุธาวติสังกุโทโธอสังอสัยังวเสตันจะสพังอภิญญายะวะวักะคิตวานะจักคุมาตโตอามันติยิสัทถาสาวเกสาส,าสาเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภาิกขโวเตจาอาตปะมะรุงสุตวาพุทธัะ สาสนาวิตะราเคหิตปกามุงเนสังลมมปีอิชยุงสพเพวิชิตะวิชิตะสังฆามาพยาติตายาัสสิโนโมทันตะโมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ